สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็จะมารายงานสภาพอากาศของจังหวัดชุมพรวันนี้กันค่ะ ที่หน้าหาดที่อำเภอปะทิวจังหวัดชุมพรบริเวณโครงการส่วนพระองค์ลมแรงมากๆค่ะ คลื่นก็สูงด้วย แต่ว่าบรรยากาศก็ยังดีสงบร่มรื่นเหมือนเดิมนะคะ วันนี้เป็นวันจันทร์ก็เลยจะไม่ค่อยมีคนสักเท่าไหร่นะคะหาดทรายละเอียดก็ยังคงเหมือนเดิมหาดทรายทอดยาวไปตลอดเส้นก็ยังคงสวยงามเหมือนเดิมร่มรื่นด้วยทิวสนและวันนี้ค่ะ มาที่โครงการส่วนพระองค์เล้งที่ได้ขึ้นชื่อว่ากาแฟขี้ชะมดอร่อยมากนะคะ ก็มีเจ้าหมาน้อยตัวนี้มาคอยต้อนรับค่ะ ซึ่งพนักงานมีไหมมีแต่ว่าเราออกมารับลมด้านนอกค่ะเดี๋ยวจะไม่เชื่อว่าเรามาจริงๆค่ะ เลยเหมือนกับเราเมาเช่าที่นี้คนเดียวเลยนะคะ และทีนี้ค่ะก็เขาก็ทำทีถ่ายรูปค่ะ ก็หน้าตาเหมือนหน้ากากดำน้ำค่ะ ก็สวยเลยทีเดียว ถ้าใครมาอย่าลืมมาถ่ายรูปเช็คอินกันนะคะ อากาศแรงก็จริง แต่ว่าไม่ต้องลงไปข้างล่างหรอก ตรงนี้เป็นส่วนพื้นที่โครงการส่วนพระองค์ที่เขาจัด พระบรมฉายาลักษณ์เอาไว้ ถ้าใครมาก็อย่าลืมแวะมาเที่ยวชมกันนะคะ แล้วก็แท็กเรามาได้เลยนะ